ปาดแว่น <laughs> ปันเด็กน้อย <laughs> ใส่แว่นกันพี่น้องไหนไว้แจ๊ด เฮ้ย แจ๊ดมันเด็กเอ๋อเลย แว่นมาจากเมืองไทยบอกให้ซื้อแว่นติดมานำเด้ออยู่นี่แสงมันแห้งว่าซั่นซื้อมาสี่อันพูด ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะ กำลังเดินทางแต่ว่าสภาพอากาศแบบว่าสภาพอากาศบ่ค่อยอำนวยส่ำใดพี่น้องเพราะว่าหิมะตกเมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนี่ขับรถมาก็จังว่ามันมืดเนาะมันมืดแล้วมันก็ลม มันมืดมันมืดแล้วมันก็ลม ขับรถก็ยากอยู่มื้อนี้ยากคักกว่าเก่าอีกเพราะว่าหิมะตกแล้วถนนมีแต่หิมะพี่น้องแต่โชคดีที่ว่าถนนบ่ปิด เนื่อไหนแจ๊ด
หืม
หิตาที่กูบอกว่ากูจะพามึงมาหิมะสูงถึงหลังคาเนี่ยเห็นไหม
โอ้
มาอยู่แบบนั้นนะเอาไหม
ไม่อ่ะ
มึงขับขับรถเข้าไปบ่ได้เด้ ต้องจอดต้องต้องต้องจอดรถตรงนี้แล้วก็ย่างเข้าไป
โอ้
อ่าเข็นอ่าหอบฟืนหอบอาหารหอบน้ำเข้าไปน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลำบาก
ฝรั่งเข้ามาเที่ยวแบบนี้ล่ะ
โอ้
เนี่ยเวลาวันยุงวันหยุดเขาจะพาครอบครัวเขามาเที่ยวแบบนี้ หิตะเห็นไหม ต้องบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศมันนี่เนาะค่ะเนาะลบ อากาศลบห้าองศา อากาศลบห้าองศา ขับรถกลับบ้านกัน ของของเต็มอาญะอยู่พี่น้องค่ะค่ะ แน่นเอียด <laughs> มันลูกคนเอียดกันมาตั้งหนา เบิ่งบรรยากาศพี่น้องขาวไปเบิด มองมองมองยังบ่เห็นเลย